ชะโอ้โหได้นั่งสักทีนะครับทุกคนผมจะตั้งกล้องไงดีเนี่ย มันเงยหน้าขึ้นอย่างเงี้ยผมวางไว้กับเบาะ อ๋อวางไม่ได้มันไม่มีที่วางแล้วทุกคนคือตอนนี้ก็เป็นเวลาเก้าโมงเป๊ะเลยโอ้โหอะไรวะเนี่ยเพิ่งจะได้กินข้าวซึ่งกับข้าววันนี้ก็คือ ให้เราเหมือนเดิม ให้เดาทำไมวะ อ่ะโอเคเดี๋ยวกินข้าวแล้ว นี่ กินกินอ่ะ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 อืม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  โอเคเดี๋ยวผมไปกินละ
เห็นมดเฉี่ยวไหม
ก่อนออกไปเดินเราก็ จัดกันเลยไอ้ตัวเนี้ย ท่าแรกก่อนเลยนะครับผม หนึ่ง สอง สาม สิบ กำลังได้เลยเราไปท่าที่สองครับผม หนึ่ง สอง สาม สิบอ่า อย่าลืมนะครับผม ก่อนจะยกหรือเล่นเวทอะไรต่างๆวอร์มก่อนครับ <laughs> เดี๋ยวมันจะบาดเจ็บได้ง่ายเออต่อไปท่าที่สามเมื่อกี้ผมได้อ่านคอมเมนต์มาละเราต้องยืดแขนลงสุดแล้วล็อกศอกเอาไว้โอเค หนึ่ง สอง สาม สิบ โอ้ ใช้ได้เลยเนี่ยท่าเนี้ยโอเคต่อไปท่าที่สี่ หนึ่ง สอง สาม สิบ ต่อไปท่าที่ห้ากันเลย หนึ่ง สอง สาม สิบ แล้วก็ในคอมเมนต์บอกให้ผมเล่นท่าหกกับท่าเจ็ดคือรวมกันไปเลยเพราะว่ามันท่าเดียวกันเพียงแค่เติมเข้าไปนิดหนึ่งโอเค ต่อไปท่าที่หกกันเลยครับผม หนึ่ง สอง สาม สิบ โท่านี้โคตรเหนื่อยเลยครับ โอ้โห ต่อไป ท่าที่เจ็ดครับผม หนึ่ง สอง สาม เออ สิบ เมื่อกี้ผมเอาท่าหกกับเจ็ดรวมกัน ต่อไปก็เป็นท่าที่แปด หนึ่ง สอง สาม สิบ หนึ่ง สอง สาม สิบ โอเค นี่ก็ครบไปหนึ่งเซตแล้วนะครับผม ต่อไปผมจะทำอีกให้ครบสาม <laughs> โอเค ผมก็จะถ่ายแค่นี้แหละ คงไม่ถ่ายหมดหรอก อ่า เดี๋ยวมันยาว นี่ก็อัดไปสิบสองนาทีแล้ว เดี๋ยวตัดก็สามสี่ทีก็พอแล้ว <laughs> มันยาวไป จะดูหมดทำไมอ่ะ ใช่ไหมอ่ะ ไปเจอกันตอนวิ่งครับ ผม ผมขอถ่ายหน้าปกหน่อยได้ปะ ฮาคิ <laughs> จุ้ง ฮาคิ อ่าเขาจะดูวันพีซ ก่อนออกไปเนี่ย มันอดไม่ได้จริงๆครับ โอเค ผมก็เริ่มละ โอเค เริ่มเดินเลยนะครับผม วันนี้ฝนเป็นจะตกอยู่เนี่ย ฟ้ามัวๆอยู่ เหมือนเดิมตัวช่วยผมให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไป เดี๋ยวผมหาที่ผสมก่อน ผสมตรงไหนดีวะ ไป ไปจุดเดิม ไปตั้งกระเสาไฟ ตึ๊ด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  กินออกไปนิดนึง ให้มันพอเขย่าได้ แล้วกดลงเลย มันติด มันติดฝาทุกคน มันเริ่มหายไปหมดแล้ว เหลือเศษเสี้ยวเดียว แค่แค่นี้แหละ เปลี่ยนฝากลับ ฝาเดิม ฝานั้นไม่สวย ผมชอบฝาสีดำนี่แหละ Shadow เอาล่ะ เดินไปกันเถอะ ไปทิ้งขยะก่อน ตึ้ง ทิ้งไปเลย เอาล่ะ เดินไป มุ่งหน้าเดิน เดินต่อไป อ่า สดชื่น โอเค เจอกัน
เนี่ยผมแวะตรงโต๊ะลุง เพื่อซื้อเอ่อไก่มาสองไม้แล้วก็ตับไก่หนึ่งไม้ เพื่อกินเป็นข้าวเย็นเย็นนี้ <sighs> โอเคเดินไปต่อ โอเคทุกคนผมยังเดินไม่ไปถึงไหนเลยผมเดินในร้านเนี่ยสักแป๊บหนึ่งเดินดูนู่นดูนี่ดูนั่นเผื่อมีเรื่องที่ผมติดตามแล้วมันอัปเดตแต่ยังไม่มี เหนียงมันมาจากไหนวะเนี่ยมันเหมือนจะหายไปแล้วมันยังอยู่อะ ทุกคน ผมจะให้ทุกคนดูภาพนี้ ทุกคนคิดว่าไง ทุกคนรู้สึกอะไรไหม โอเคหลังจากที่ทุกคนดูภาพนั้นนะ ทุกคนคิดว่าภาพนี้เป็นไงบ้างอะเป็นระยะเวลาผ่านมาประมาณ สองสาม วัน คือผมอะเวลาผมเดินมาวันแรกเว้ย ผมถ่ายภาพนั้นไว้เลยผมก็คิดถึงประโยคนึงได้เว้ยเด็กมันก็เหมือนผ้าขาวเว้ยถ้าเราดูแลมันดีๆในการซักในการดูแลผ้าตัวนั้นก็จะเป็นผ้าที่ดีเว้ยเป็นผ้าที่สะอาดเป็นผ้าที่แบบเป็นผ้าที่ขาวสะอาดแต่พอดูอันนี้เดี๋ยว สมมติถ้าวันหนึ่งที่เราแบบเราไม่ได้ดูแลมันไม่ได้ดูแลผ้าไม่ได้คอยซักไม่ค่อยคอยใส่ใจอะไรมันอะแล้วอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่สามารถที่จะดูแลตัวเองได้เหมือนผ้านั้นอะเหมือนผ้าที่มันนอนอยู่เฉยๆถูกวางอยู่บนกลางถนนเฉยๆอะถูกเหยียบย่ำไปเรื่อยๆอะมันถ้าสมมติเอากลับไปซักอะมันมันก็จะได้เว้ยแต่ไอ้คราบเหล่านั้นอะมันก็จะยังหลงเหลืออยู่อะไงให้หล่อปะไม่ว่าจะซักกี่ร้อยรอบมันก็ยังเหลือคราบไว้อยู่แล้วคราบนั้นอาจจะเป็นปมก็ได้โอเคผมข้ามถนนผมใกล้ถึงบ้านแล้วผมเดินมาหนึ่งชั่วโมงแล้ว โอเคเจอกันที่บ้านเลย โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็กลับมาถึงบ้านแล้วตอนแล้วตอนนี้ผมก็กำลังจะปอกไข่ซึ่งทุกคนเชื่อไหมเวลาเราอยู่กับอะไรนานๆอ่ะแล้วเราเราจะแบบหาวิธีทางที่มันง่ายที่สุดผมได้วิธีการแกะไข่มาครับทุกคนผมไม่รู้นะว่ามันวิธีเก่ายังแต่นี่คือวิธีของผมเราจะตอกให้มันนิดนึงแล้วก็แกะออกมาให้มันมีรูสักนิดนึงอ่ะประมาณสักสองเซนแล้วผมก็จะใช้ช้อนอ่ะ แทงเข้าไปเว้ยนี่แล้วก็ไหลไปตามตามขอบขอบนี้เลยเห็นปะ เฮ้ยจีเนียสนี่เห็นปะแล้วก็ไหลไปเลย อ้าว ไม่เป็นไร นี่ครับมันก็จะออกมาเป็นแผ่นอย่างเงี้ย เห็นปะ เฮ้ย Amazing เห็นปะคนจะทำอย่างนี้ได้ต้องมี ไอ คิว สัก แปดพัน นะครับทุกคน จากคุณที่จะเสียเสียเนื้อไข่ไปประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเหลือแค่เจ็ดสิบ ตอนนี้คุณเหลือ เก้าสิบ หายไปประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ <laughs> โอเค นี่ครับผมซึ่งมีข้าวผมซื้อข้าวมาสิบบาทแล้วผมแบ่งครึ่งไว้ นี่ข้าวครับแล้วก็ตับไก่อีกไม้หนึ่งไก่อีกไม้หนึ่ง จริงๆผมซื้อมาสองไม้เว้ยไอ้ไก่เนี่ยแต่ผมแบ่งให้หมาน้อยหน้าบ้านไปละ แล้วก็ไข่สองฟองนี่แหละครับมื้อเย็นของผมดึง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 ทุกคนเชื่อปะ ผมกินจะหมดแล้ว ต้องลืมถ่าย <laughs> อืม ยอมรับจริงๆครับลืมถ่าย โอ้ย โอ้ย ล้มทำไมอ่ะทายอยู่อ่ะ เออ นี่คือสรุปของวันนี้ครับ โอ้แบตเตือน โถ่เอ้ยวันนี้ไม่มีอะไรจะพูดละ ไม่มีอะไรจะถ่ายแล้ว หมดแล้ว โอเคครับทุกคน แค่นี้แหละครับ บ๊ายบายฮะ เจอกันในวันพรุ่งนี้